สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Kimmy Daily Beauty นะคะ วันนี้ก็เป็นลุคที่ คิมได้ถ่ายรูปแล้วก็โพสต์ลงใน Facebook แล้วก็ Instagram เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีเพื่อนๆถามกันเข้ามาค่อนข้างมาก ขอให้ทำลุคนี้ค่อนข้างมากนะคะ ก็เป็น แต่งตาสีบรอนซ์นะคะ ก็สำหรับคิมถือว่าไม่หนักมากเท่าไหร่เป็น everyday สำหรับคิมนะคะ ก็ กับ หน้าเบาๆ ไม่เน้น blush ไม่เน้นอะไร แต่คิมก็จะเป็นคนที่เน้นการ contour เหมือนเดิมเนาะกับปากสีเบาๆ ธรรมชาติธรรมชาติแบบนี้นะคะ ไม่ยากเลยนะคะ อาจจะใช้วันนี้คิมอาจจะใช้อายแชโดว์จากหลาย palette หน่อยนะคะ แต่ก็อย่างที่บอกว่าใครมีอะไรที่บ้านก็ลองปรับใช้ให้เข้ากับลุคดูนำแค่ trick แล้วก็เทคนิคไปปรับใช้กับของที่เรามีนะคะ ไม่ต้องเสียเงินซื้อใหม่อะไรมากมายนะคะ เป็นลุคที่ทำง่ายๆ แต่งได้ทุกวันสีสุภาพไม่ว่าจะออกงานทำงานหรือว่าชีวิตประจำวันก็สามารถทำได้นะคะ ก็ อยากรู้ว่าทำยังไงก็เดี๋ยวไป ดูพร้อมๆกันเลยค่ะ อันดับแรกเข้าลง Eyeshadow Base ให้ทั่วเปลือกตาก่อนนะคะ เพื่อให้ สีของ Eyeshadow ติดทนตลอดวันนะคะ แล้วก็ไม่ crease ไม่เลอะระหว่างวัน ลงบางๆก็พอนะคะ นี่คิมใช้เป็น MAC นะคะ Paint Pot สี Soft Ochre นะคะ สีจะแบบประมาณคอนซีลเลอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใครจะใช้ครีมอายแชโดว์อะไรก็ได้ที่สีแบบออกธรรมชาตินิดนึงเนาะ เสร็จแล้วใช้อายแชโดว์สีออกส้ม แบบนี้นะคะ หรือใครจะใช้ blush on ก็ได้นะคะ สีออกส้มๆแบบนี้ อันนี้เป็น palette ของชีเน่นะคะ 3 สีแบบนี้ พอดีคิมมีสีส้มนี้อยู่กับแปรง blending นะคะ ขอออกนิดหน่อยนะคะ ลงเป็น transition color นะคะ บริเวณ ชั้นตาหรือว่า crease นะคะ ลงเบาๆ แล้วก็เกลี่ยให้เนียนนะคะ สำหรับมือใหม่ใครที่ ลง eyeshadow ชนิดครีมหรือว่า eyeshadow base ไปแล้วเนี่ย กลัวว่าจะเกลี่ยได้ไม่เนียน กลัวว่ามันจะมีความหนืดของเจ้า eyeshadow ชนิดครีมหรือว่า eyeshadow base อยู่เนี่ย ก็แนะนำให้ลงเป็นแป้งฝุ่นหรือว่า eyeshadow สีเนื้อเนื้อลงไปก่อนนะคะ เพื่อให้มันเกลี่ยได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็ลงไป เป็น transition color แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วใช้ Maybelline Color Tattoo นะคะ สี Bad to the Bronze นะคะ ดูว่าใช้บ่อยแค่ไหนนะคะ ชอบมากจริงๆ สีนี้นะคะ แต่นี่ก็ใช้มานานแล้วเหมือนกันนะ ลงบริเวณชั้นตานะคะ เพื่อให้สีถัดไปที่เราจะลงเนี่ยมัน ชัดเจนยิ่งขึ้นแล้วก็มีประกาย shimmer ที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะ ลงแค่บริเวณชั้นตา แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วใช้สีน้ำตาลบรอนซ์นะคะน้ำตาลบรอนซ์อันนี้ประมาณสีหน้าตาคล้ายๆอย่างนี้นะคะหาจาก Naked 2 หรือ Naked Palette ก็น่าจะมีนะคะสีหน้าตาคล้ายๆอย่างนี้อันนี้คิมใช้จาก BH Cosmetics นะคะ Forever Glam Palette นะคะ เป็นสีน้ำตาลบรอนซ์ตรงนี้กับแปรงแบนๆนะคะ มาลงทับสี Bad to the Bronze ที่เราลงไว้เมื่อกี้สี มันจะใกล้เคียงกันมากนะคะที่ลง Bad to the Bronze ก่อนก็เพื่อให้สีมัน ชัดเจนอย่างที่บอกนะคะแล้วก็ประกาย shimmer ค่อนข้างโดดเด่นอย่างนี้นะคะ ก็แพ็คลงไปก่อนอย่าเพิ่งเกลี่ยเนาะ เสร็จแล้วใช้สี Booty Call นะคะจาก Naked 2 นะคะ กับแปรงเล็กๆมาลงบริเวณ หัวตานะคะเพื่อเพิ่มความ สว่าง เกลี่ยเข้าไป ทับสีบรอนซ์ที่เราลงไว้เมื่อสักครู่ด้วยนะคะให้ดูกลมกลืนกัน ไม่ต้องไฮไลท์มากนะ เสร็จแล้วนะคะใช้สีน้ำตาลเนื้อ matte นะคะเป็นอายแชโดว์สีน้ำตาลเนื้อ matte อันนี้จาก The Bar Mid Matte นะคะแต่ว่า สีน้ำตาลโทนประมาณนี้หาได้ง่ายๆเยอะแยะเลยเนาะจากลาย palette ก็ลอง ใช้สิ่งที่มีอยู่นะคะปรับใช้กับสิ่งที่มีอยู่นะคะ มา blend ขอบเจ้าสีบรอนซ์ที่เราลงไว้นะคะแล้วก็ เชื่อมกับสี transition color สีส้มที่เราลงไว้ที่แรกนะคะแต่ก็ จะไม่ blend ออกไป กว้างเท่ากับสีส้มนะคะ โดยยังโฟกัสอยู่บริเวณชั้นตานะคะไม่ blend ขึ้นไปสูง แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเพิ่มความชัดเจนหรือ definition นะคะให้กับบริเวณหางตานิดนึงด้วย shadow สีดำกับแปรงที่มีขนาดเล็กลงมาอีกนิดนึงนะคะ สีดำอะไรก็ได้นะคะที่มีอันนี้คิมใช้จาก Naked 2 เหมือนกันนะคะสี Black Out นะคะ แต่แค่เบาๆนะคะลงไม่ต้อง ไปไกลมากนะคะแค่เป็น สามเหลี่ยมหรือตัว V บริเวณหางตาเหมือนที่คิมชอบทำบ่อยๆนะคะ แค่นี้นะคะแล้วก็ใช้แปรงเมื่อสักครู่นี้ มาเบลนขอบเพื่อให้สีดำมันกลมกลืนกับ สีน้ำตาลก่อนหน้านี้นะคะแล้วก็ไม่ให้สีมันดูเข้มจนเกินไปนะคะ แค่ทำให้ดู มีความชัดเจนบริเวณหางตาขึ้นมานิดนึงเท่านั้นเอง เสร็จแล้วใช้สีน้ำตาลเนื้อ matte สีเดียวกับที่เราใช้ cut crease นะคะกับแปรงเป็นเล็กๆเป็นแบนอย่างนี้เป็น angle brush นะคะเพื่อง่ายในการ ลงบริเวณ โคนขนตาล่างนะคะ ก็ลงมา ประมาณ3ใน4ของรูปตาค่ะไม่ต้องลงมาสุดที่หัวตาแค่ให้ดูเข้มขึ้นนิดหน่อยแค่นี้นะคะ เสร็จแล้วอายไลเนอร์วันนี้ใช้ Liquid Eyeliner ค่ะเป็นอันโปรดปรานที่ หลายคนมักจะถามบ่อยๆว่าคิมใช้อายไลเนอร์อะไรนะคะก็คือ 12 plus Colorista นะคะก็ใช้มาค่อนข้างนานแล้วแล้วก็ถูกใจประทับใจยังไม่มีอันไหนที่มาโค่นได้เพราะว่า gel liner พวกสีดำอะไรเงี้ยเยอะมากแต่ก็ ไม่ค่อยใช้อะค่ะเพราะว่า ถูกใจอันนี้มากกว่าเนาะ130 บาทมั้งถ้าจำไม่ผิด เนื้อลื่นเขียนง่ายแล้วก็ให้สีคมชัดไม่ต้องลงซ้ำบ่อยๆนะคะก็เริ่มจาก สร้างวิงขึ้นมาตามแนว ขอบตาล่างขึ้นมาอย่างนี้ก่อนนะคะแล้วก็ ขีดสวนกลับลงมาก็จะได้เป็นหน้าตาแบบ สามเหลี่ยมตรงนี้นะคะแล้วก็ค่อยๆ เชื่อมเส้น ทีละนิดทีละนิดโดยใช้สโตรกสั้นๆแบบนี้นะคะไปจนสุดหัวตา สำหรับมือใหม่ที่หัด wing liner นะคะ เสร็จแล้วก็ มา เติมบริเวณช่องว่าง แล้วก็เก็บ รายละเอียดให้มันมีความ smooth มากขึ้น ก็จะได้ wing liner แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วขอบตาล่างนะคะบริเวณหัวตานะคะใช้เป็นคิมใช้เป็น gel liner อัน เดิมที่ใช้มา 3-4 ครั้งแล้วล่ะ BH Cosmetics นะคะสี Frost นะคะเป็นสีมุกประกายทองแบบนี้นะคะ หรือใครจะใช้ดินสออายไลเนอร์สีขาวก็ได้นะคะ มา ลงบริเวณหัวตาตั้งแต่ บริเวณเส้นน้ำตาเลยออกมา ด้านนอกนะคะเพื่อให้มีความ วิ้งวิ้งแบบนี้นะคะ เดี๋ยววันหลังมารีวิวผลิตภัณฑ์ BH Cosmetics กันดีกว่านะเป็น ถือว่าจัดเป็นเครื่องสำอางราคาค่อนข้างถูกมากเลยค่ะ ก็กับคุณภาพที่ใช้ได้เลยทีเดียวอย่าง Palette Forever Glam ที่คิมใช้สีบรอนซ์เมื่อกี้เนี่ย คิมซื้อในตอนเซลล์ราคาตีเป็นเงินไทยประมาณ200 บาทแค่นั้นเองอะค่ะก็แต่ค่าขนส่งก็อาจจะโหดนิดนึงแต่ว่าเมื่อเราซื้อหลายๆชิ้นอย่างที่เคยพูดไปนะคะว่าเราซื้อหลายๆชิ้นอย่างเงี้ยเฉลี่ยค่าขนส่งแล้วมันก็ยังคุ้มค่าก็ตก palette นี้ประมาณ300 บาทเท่านั้นเองนะคะ เสร็จแล้วก็ไฮไลท์โหนกคิ้วนิดนึงนะคะใช้สี Foxy นะคะใน Naked 2 เหมือนกัน เป็นสีครีมเนื้อ matte นะคะ ลงไปถึง บริเวณส่วนโค้งของคิ้วด้านบนด้วยนะคะ และในระหว่างที่รอให้อายไลเนอร์มันแห้งสนิทดีเวลาดัดขนตาแล้วมันจะได้ไม่เลอะนะคะ ก็จะมา contour หน้าแล้วก็ bronzer กันนะคะด้วยอันแรกที่จะใช้ก็คือ NYC นะคะ Sunny Bronzer นะคะ กับแปรง Angle ใหญ่ๆแบบนี้นะคะอันนี้การ bronzer กับ contour ต่างกันยังไงการ bronzer ก็คือการบรอนซ์ผิวก็คือการทำให้ผิวดูมีโทนที่ อุ่นขึ้นดูบรอนซ์ขึ้นโดยที่ไม่ได้เน้นการ define หรือว่าเน้นรูปหน้าที่ชัดเจนแค่ ปัดไปรอบๆใบหน้าแบบนี้นะคะเพื่อให้หน้าดูมีมิติแล้วก็มีโทนผิวที่ดูบรอนซ์ที่ดูอุ่น ขึ้นมานิดหนึ่งไม่แบบดูขาวซีดจนเกินไปเนี่ยคือการ bronzer นะคะส่วนการ contour ก็คือการใช้ สีที่อาจจะเข้มขึ้นมากว่า bronzer นิดหนึ่งนะคะ มา define ให้รูปหน้าปรับรูปหน้าให้ชัดเจนแก้ไขส่วนที่บกพร่อง แล้วก็เสริมจุด ที่ต้องการให้เด่นนะคะอันนี้ก็คือ bronzer เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับ contour คิมจะใช้เป็นBenefit Hoola นะคะอันนี้เป็นขนาดทดลองที่ได้มาใจอยากได้ไซส์จริงแต่ว่าอันนี้ได้จากร้านพี่จอยเหมือนกันนะคะ beautyintrend.com รอมานานมากสิ่งเนี้ย แล้วก็ไม่มีไซส์จริงนี่กะว่าจะสั่งตุนไว้อีกอันนึงสีเพราะสีแบบว่าถูกใจมากนะคะกับแปรง Real Technique นะคะเป็นแปรง อะไรเอ่ย Contour Brush นะคะตรงตัวเลยเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะมาการ define ก็คือการ สร้างอย่างเช่นการสร้างโหนกแก้มให้ชัดเจนขึ้นมาแบบนี้นะคะ เลยไปถึงบริเวณขมับนะคะแล้วก็จะไม่ blend ออกกว้างเท่ากับการ bronzer นะคะสังเกตว่า ข้างเนี้ยโหนกแก้มก็จะดูชัดเจนขึ้นมานะคะแล้วก็ตรงเนี้ยช่วงเนี้ยก็จะดูเล็กลงไปช่วงที่เราลง เจ้า contour powder ลงไปเนี่ยมันก็จะดู เล็กลงนะคะแล้วก็เน้น บริเวณไหนที่ต้องการให้มัน เล็กเรียวลงก็ ซัดเข้าไปเลยค่ะ หัวเหม่งเหรอจัดการได้นี่ เห็นไหมคะข้างที่ bronzer อย่างเดียวแล้วก็ bronzer และ contour นะคะ ในส่วนของจมูกนะคะก็จะใช้เป็นแปรงอันเดิมอันโปรดที่ใช้กับการ contour จมูกมาโดยตลอดนะคะอันนี้เป็นแปรงจากร้าน Magic Shop นะคะ เป็นรูปแบบเนี้ย พี่แนน Channel อะไรนะคุณสวยจังเหรอ พี่แนนเรียกว่าแปรงเท้ากวางนะคะก็เห็นจากพี่แนนนั่นแหละใช้แล้วก็เลยไปหาซื้อตามแต่พี่แนนของพี่แนนเขาใช้รู้สึกจะใช้ของซิกมานะคะซิกมาก็ ราคาก็เอาเรื่องอยู่ สำหรับคิมนะ แต่สาวๆก็เห็นใช้กันเยอะ ร้านแมจิกก็มีอะไร ของถูกและดียังมีอยู่ลองหาดูนะคะแต่บางอย่าง ก็ต้องดูกันดีๆนิดนึงเนาะ ค่ะแล้วก็ไฮไลท์สันจมูกนิดหน่อย แค่นี้ สำหรับ blush on วันนี้จะใช้เป็นสีชมพูที่ดู coral ชมพู coral คืออะไรชมพูออก พีชออก จะว่าพีชก็ไม่เชิงชมพูที่หน้าตาอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือชมพูสด อันนี้คือพีชถ้าอย่างเงี้ยคือ coral นะคะ กับแปรงเล็กๆคิมชอบใช้แปรงเล็กๆในการปัดแก้มนะคะลงบริเวณหน้าแก้ม แล้วก็ blend ให้มัน กลมกลืนกับเจ้า bronzer ที่เราลงไว้นะคะ แล้วกับบริเวณในช่วงกระดูกแก้มนะคะคิมก็จะใช้อีกสีหนึ่งเป็นสีที่อยู่ข้างๆกันนะคะเมื่อสักครู่นี้ใช้สีนี้บริเวณหน้าแก้มแล้วก็ขยับมาใช้สีที่ออก earth tone หน่อยบริเวณ โหนกแก้มแล้วก็เหมือนเดิมค่ะ blend ให้กลมกลืนกับ bronzer นะคะ เสร็จแล้วก็ไฮไลท์ค่ะไฮไลท์วันนี้ก็ใช้ อันเดิมที่อยู่ใน ชุดเขียนคิ้วของมิลานี่นะคะเป็นสีที่เขาให้มาไว้ไฮไลท์โหนกคิ้วแต่ว่ามันวิ้งไปคิมไม่ค่อยชอบเลยเอามาไว้ไฮไลท์หน้านะคะบริเวณโหนกแก้ม กระดูกแก้มนะคะ ไม่ใช่โหนกแก้มโหนกแก้มคือบริเวณด้านหน้า ถ้าใครอยากให้ดูแก้มดูอิ่มขึ้นก็สามารถไฮไลท์บริเวณ หน้าแก้มได้นะคะ เพิ่มไปนิดหน่อยเพื่อให้แก้มดู เห็นไหม สองข้างก็จะดูต่างกันนะคะแต่คิมจะไม่ค่อยทำเท่าไหร่แบบนี้คิมจะไฮไลท์เฉพาะบริเวณ กระดูกแก้มบริเวณนี้นะคะ แต่วันนี้ทำให้ดู นะคะ แก้มก็จะดูอิ่มดูเต็มขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวขอไปดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่าอันนี้คงไม่ต้องทำให้ดูเนาะ สำหรับใครที่จะจบแค่การดัดขนตาปัดมาสคาร่าก็ได้นะคะก็อันนี้ก็ถือว่าเยอะแล้วเนาะแต่ว่าคิมจะเพิ่มขนตาปลอมนิดนึงโดยเป็นสิ่งที่คิมทำบ่อยๆก็คือการ เอาขนตาปลอมที่เป็นแบบลักษณะตากลมธรรมดาหัวหางเท่ากันนะคะก็คือยาวส่วนปลายแล้วก็มาตัด ตรงกลางแบ่งครึ่งเป็น2ชิ้นแล้วก็มาแยก ติด ข้างละชิ้นนะคะ ติดไปบริเวณหางตาแบบนี้ เพื่อเพิ่มความแกลมความ สมบูรณ์ให้ลุกมากขึ้นไหนๆก็จะมาขนาดนี้แล้วเนาะ ขนตาล่างก็แค่ปัดเอาธรรมดานะ ปากวันนี้ง่ายๆค่ะวันนี้ก็ใช้เป็นลิปมันอะไรก็ได้นะคะ ลงไป ทั่วริมฝีปากอันนี้คิมลงไว้รอบหนึ่งก่อนแต่งหน้าแล้วแหละแล้วก็ลง ซ้ำไปอีกรอบหนึ่งนะคะกับลิปทินหรือใครจะใช้ทินแบบน้ำก็ได้นะคะนี่ลิปทิน ของ มิสทีนนะคะ Rosy Lip Tint นะคะสีออกแดงๆแบบนี้ทาเลยด้านใน แค่ดู ระเรื่อสุขภาพดี แค่นี้นะคะไม่เยอะเลยปากง่ายๆจบนะคะก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลุคนี้นะคะ กับ ตาสีบรอนซ์บรอนซ์สามารถแต่งได้ทุกวันนะคะสำหรับสาวๆที่ชอบจัดเต็มอย่างคิมนะคะก็ สำหรับใครที่อาจจะไม่ชอบการแต่งหน้าที่แบบ ลงสีเข้มขนาดนี้ก็อาจจะ drop พวกสีน้ำตาลแล้วก็สีดำบริเวณหางตา drop ลงหน่อยใช้เป็นสีอาจจะแค่สีบรอนซ์แล้วก็ใช้สีน้ำตาลที่อ่อนกว่านี้มา cut crease ก็ได้นะคะหรือจะใช้สีบรอนซ์สีเดียวแล้วกรีดอายไลเนอร์ก็ได้นะคะอันนี้ก็เป็นการจัดเต็มในสไตล์ของคิมเป็นปกติอยู่แล้วนะคะ contour ปกติชีวิตประจำวันก็หนักอย่างนี้เป็นปกติอยู่แล้วนะคะยังไงก็ หวังว่าจะได้ประโยชน์จากการดูคลิปนี้แล้วก็คลิปอื่นๆบ้างนะคะก็ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งดูคลิปแล้วก็ยังไม่ได้ subscribe ก็อย่าลืมไลค์แล้วก็ subscribe กันด้วยนะคะเป็นกำลังใจสำหรับทุกๆคอมเมนต์นะคะก็เข้าไปอ่านทุกวันอ่านแล้วก็ชื่นใจนะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์ไม่ว่าจะเป็นใน YouTube ก็ดีหรือว่าใน Fanpage ใน Instagram ก็ดีนะคะขอบคุณมากๆนะคะก็ขอให้สนุกกับการแต่งหน้านะคะไปลองทำตามกันดูไม่ยากเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ